ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L9TH Channel เช่นเคยอีกแล้วนะครับ โอเควันนี้ผมจะมา บอกแนวทางวิธีการเล่น Kahlii บน rank Con ประมาณต้นๆหนึ่งดาวถึงสองดาวนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมไอเทมพลังแฝงและ rune กันด้วยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ครับ โอเคตัว Kahlii เป็น mage นะทุกคน นี่ โอเคเราไปดูไอเทมพลังแฝงแล้วก็ rune กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับนี่คือไอเทมของ Kahlii ของผม จัดใหม่แป๊บนึงนี่ครับ ออกตามนี้เลยทุกคน ออก Phoenix Tear ก่อน ตามด้วยรองเท้าลูก cooldown เพื่อเร่งประสิทธิภาพของ skill ของ Kahlii ให้ใช้ได้เร็วขึ้น ครับ Boomstick เพิ่ม damage slow ครับ ตามด้วยของเพิ่ม damage ของกัน แล้วพอเลเวลเลเวลสิบห้าหรือ late game แล้วเนี่ยเราสามารถขาย Phoenix Tear ทิ้งได้นะครับเพื่อไปออกของ Apocalypse เพราะ Kahlii เนี่ย passive มันสามารถตี ตีแรงได้คือตีทะลุ คือแบบตีเป็นเส้นตรงอะครับทุกคน ก็ไปออกอันนี้ก็ได้ครับตอน late game โอเคครับต่อไปไปดูกันที่พลังแฝงกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับนี่คือพลังแฝงของ Kahlii ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นของสายสีเหลืองเนาะของเวด้า อันแรกก็จะเป็น Act of Sacrifice นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และเราจะได้รับความเสียหายแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตัว ที่ฮีโร่ระยะไกลเช่น mage carry เงี้ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเราโดนความเสียหายแรงแต่เราก็สร้างความเสียหายแรงเหมือนกัน ต่อไปเป็นเจาะเกราะ กายภาพเวท เจาะเกราะกายภาพและเวทนะครับ Holy Thunder ครับ ของสีฟ้าเป็น Mask of Frost เอาไว้กันตัวเองนะครับผม กันตัวเองจากตัวจากตัวล้วงนั่นแหละเพราะว่า Kahlii เนี่ยไม่มี skill หนีมีแต่ skill เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ อันที่สามเป็น ของสายสีแดงนะ เพิ่ม damage ความเสียหายเวท บวกห้าต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้า เอ พี แล้วก็ ศูนย์จุดสามห้า โบนัส เอ ดี แก่ฮีโร่ศัตรูลด cooldown เอ๊ะไม่ใช่ cooldown แปดวิขออภัยครับ โอเคประมาณนี้นะ สำหรับพลังแฝงต่อไปไปดูกันที่ rune กาลีกันเลยดีกว่า rune ของ Kahlii นะครับผมไม่ได้จัดแบบเป็นไว้นะแต่ผมจัดไว้รวมคือ Desolate สิบเม็ด Protect สิบเม็ด ตามด้วยช่องสุดท้ายคือ Strength อีกสิบเม็ดนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่อง ครับ ไปดูกันในเกมกันได้เลย ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Kahlii ก็เซต slow นิดนึง damage นิดหน่อย โอเค เราจะอัพเป็นทางด้านสองนำครับ เพราะว่าให้ความเร็วการเคลื่อนที่แบบ สามวิ นาน นานมาก ว่าแล้ว มันแปลกๆ เอาแก๊กนี่ดีกว่า อุ้ยอุ้ย ผมว่าแล้วทำไม carry ไม่อยู่ในเลน เฮ้ย carry สอง ฮะ นี่ผมเพิ่งเห็นนั่นเนี่ย โอเคเว็บยังไม่ชนเนาะ เดินไปเล่นล่าง อุ้ย อืม ลืมไปว่าอัพสองนำ อัพหนึ่งซะแล้ว อ๋อ เอลสูยืนบนหรอกเหรอเนี่ย เคกลางฮะ เราออกเป็นลดคูลดาวน์ก่อน เวฟชนอีก ทำได้ติแล้ว บนนี่โดนลุมไป เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลย ฟลอเรนติโน เออ ได้สักตัวยังดี งานเงาแล้ว งานเข้าแล้ว อู้ ดี อยู่เฉยชิปล่างอีกสักเวฟ เฉย วางสกิลช่วยเพื่อนนะ เพราะว่ากระต่ายต้นเกมค่อนข้างที่จะ เบา ต้องรอของนิดนึง เฮ้ย ผมไม่อยู่แล้ว ผมกลับบ้านนะ ให้ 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 ไปเอากลางเองเลยดีกว่า โอ้ ไม่มีตังค์จะใช้แล้ว นั่นนั่นนั่นแน่ ทำมาโดดดึงดึงดังๆ ท่านี้ กดไว้ฮะ สกิลสอง เผลออัพหนึ่งน้ำอีกแล้วทุกคน โอ้ยชิบบัง สำหรับได้มาหนึ่งตัว กระต่ายเคลียร์กลางให้เราเคลียร์ล่างไปเลย โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย แตก มันจะดึง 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 มันดึงแล้ว โอเค เยี่ยม แกงล่างต่อ ต้องเราต้องเน้น อ้าว What the hell เป็นไปได้ยังไง เคลียร์กลางมาเลยเพื่อน โอ้โห ผมนี่ถอนหายใจเลย อืม เสียป้อมแรก โอ้โห ดึงโคตรแม่นเลย โอ้ย ซิลไม่กดอันติไปเลยนะเพื่อน เคลียร์ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ทุกคน มันจะไปแกงล่างละ ออกสโลว์ไปเลย อืม เออ โอ้ยจกตีแรงจัด โอเค โจ๊กแรงอ่ะ โอเคหลังป้อมเอ้ย นั่นแน่ โดนชิป อ้าว แก๊กมาเพื่อน ได้ปะน่ะ น่าจะไม่ได้ ไปแล้วผมกลับบ้านก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ปลอดภัย เราจะออกเป็นทางด้าน ฟอร์ตี้ รีเวนนะ รีเวน รีเวน มาช่วยสโลว์ทำให้ศัตรูเล่นยาก ตายแล้วบนอะ ตายแล้ว มันตีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง กูดาวค่อนข้างที่จะไว ผมต้องไปกันบน กลางเสียบนเสีย โอ้ ชิต <laughs> แรงทำมันเล่น โอ้โห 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 เราไม่มีสกิลหนี ข้อเสียของ Kahlii อุ้ย อุ้ย เกือบไป เกือบไป สวยแล้ว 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 สวยครับเพื่อน สวย จบได้นะเนี่ย เอาป้อมกลาง เอาป้อมกลาง ล่างไม่ต้องสนแล้ว หยอกหยอกหยอก ชิปหมดไปเอามังกร ก่อนก็ได้นะ นะจ๊ะ ตีไหนจะตีไหนเอาเลือกเอา <laughs> ตีดาร์กก็ดาร์กมังกรก็มังกรเพื่อน เราพยายามเดินติดเพื่อนไว้นะเพื่อนจะได้ช่วยเราได้ ท่านนายแห่ โอ้โคตรแรง โอ้สวยอุ้ยอืม เอาซิวแตกงี้ <laughs> นั่นเรียบร้อย โอ้ยบนนับบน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  ทีมเขาเกิดละ เราได้ป้อมบนแล้วเราถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน รอรอเพื่อนเกิด โอเคเปลี่ยนใหม่ครับตอนนี้รออัพหนึ่งนำ นะทุกคน อย่าเข้าใจผิดผมนับสองอัพสองนำ <laughs> ซิลใช้บลู เราเปลี่ยนรองเท้าเลยนะ เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทเพิ่มความรุนแรงเข้าไปเพราะเรายังไม่ได้ออกเจาะเกาะอะไรนั่นเนี่ย ให้ตายเถอะ ตีไปช่วยเพื่อนอะ ชี้ชิปก่อนนะ ชิปไม่ดันก็ไม่ชนะนะ สวย ถอยมอนก็ได้ ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เล่นเลย เฮ้ยเฮ้ย ฟลอเรนติโน่ ช่วยนายแล้ว เอา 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 ติดเลยฮะ เฮ้ย อุ้ย ยุงกัดเท้าเป็นโซน โอเค มา โอ้โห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  อะไรครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อย่า อย่ายุ่งกับผม ดีนะผมดันชีพกลางไว้ ได้ป้อมนั้นน่ะ เรียบร้อย <laughs> คิวหนึ่งเหมือนจะไล่ช้าลง มันไม่ได้ไล่ปุ๊บไล่ปั๊บเลยอ่ะเหมือนเมื่อก่อน หายไปออกจากเกาะแล้วทุกคน รีวิวสกอร์ลูกคูดาวลูกคูดาวเอา ลูกคูดาวพลังเวทลูกคูดาวเอาอีวิวสกอร์เดี๋ยว โอเคตีมังกรนี่วะเพื่อน แหมไปสู้ยิงสู้ครับ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เฮ้ย ตายโง่ๆหลายรอบนะเพื่อน แทงกับสภาพฝ่ายตรงข้ามยังไง โอ้โห ยังไงจังหวะนี้ โอ้โห สุดยอด ไปช่วยบ้างดีกว่ามาสปินไปเลยฮะ ชิบหายละชิบหายแล้วเพื่อน หนีมาทางนี้ไม่ ไม่น่ารอด ใช้ skill ถอยใช้ skill ถอยฮะ เป็นตัวที่สุดยอดมากเลย Kahlii แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นตำแหน่ง mage เท่าไหร่ ส่วนมากจะเล่นป่า carry โอเค ค่อยมาวางบอร์ดไม่ได้วางบอร์ดละ พอเล่นระวังเพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เขาพลาดนะ เอาละครับเอาเอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลย อืม cooldown ไม่จี๊ดจ๊าดว่ะ ขอรองเท้าแล้ว cooldown เหมือนเดิมดีกว่า สวย เอาป้อมเอาป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าจอ โอ้ หน้าจอผมรวนทุกคน Attack Abyssal Dragon เรียบร้อย แต่มันชิว โอ้โห ชนะเรียบร้อยโอ้โห โคตรตึงเลยทุกคน เรามาดู เอ็ม วี พี กันผมว่าผมไม่ได้แน่เลย ได้ที่สองก็ดีครับ โอเค รายละเอียด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองจุดเจ็ด นี่ครับ ไอเทม สับเปลี่ยนตามสถานสถานการณ์ของแต่ละตานะครับผมไม่ได้ฟิกว่าต้องออกอย่างนู้นอย่างนี้คือออกได้หมดของเมดอะ อย่างเช่นผมออกกับโพคาลิปมาเนี่ยเพราะว่ามันเคคลิปช้า แล้วผมมันเป็นคนที่ชอบกักอันติไม่ค่อยชอบเปิดอันติเท่าไหร่ เนาะ โอเค